เดี๋ยวลุยข่าวนี้นะครับอยู่ที่ลานจอดเครื่องบินหรือเรียกว่าแอปลอนนะครับและที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้นะฮะวันนี้ผมจะพาไปดูการล้างเครื่องบินครับ
การล้างเครื่องบินนะครับถือเป็นเรื่องที่ทุกสายการบินทั่วโลกให้ความสำคัญเหมือนกับการที่ต้องหมั่นดูแลเครื่องยนต์ให้มีความพร้อมอยู่สม่ำเสมอและการล้างเครื่องบินในแต่ละครั้งจะต้องใช้เวลาในการล้างต่อลำไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ชั่วโมงแล้วแต่ขนาดของเครื่องบินอย่างเช่น บี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ลำนี้เป็นเครื่องบินขนาดกลางของสายการบินไทยที่จะมาโชว์วิธีการล้างให้เราดูกันในวันนี้ครับ การล้างเครื่องบินในสมัยก่อนนะครับจะใช้คนล้างและใช้น้ำต่อหนึ่งลำไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อเครื่องบินขนาดจัมโบ้ แต่ในปัจจุบันนะครับได้มีการใช้เครื่องจักรกลเข้ามาช่วยล้างแทนกำลังคนที่สั่งเข้ามาจากประเทศสวีเดนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามารถลดการใช้น้ำเหลือเพียง แปดพัน ลิตรต่อหนึ่งลำ ส่วนน้ำยาที่ใช้ล้างเครื่องบินนะครับมีชื่อว่า ซี ดี วัน เป็นน้ำสบู่ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่มีผลกระทบต่อน้ำใต้ผิวดินสามารถนำไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้อีกด้วย ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการล้างเครื่องบินต่อหนึ่งลำจะเริ่มที่ สองพัน เหรียญหรือราวๆ หกหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
ตามผลการวิเคราะห์ของบริษัท Boeing นะครับ แล้วก็ Airbus เนี่ยถ้าเราล้างเครื่องให้ สม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงลงได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น airline ใหญ่ๆที่มาล้างอย่างกับคาเท่อย่างกับใครที่มาล้างกับเราเนี่ยก็ด้วยเป้าหมายเดียวกันคือลดการใช้เชื้อเพลิง
ถ้าล้างบ่อยๆนี่จะทำให้การลดน้ำมันได้ด้วย
ใช่ครับลดเชื้อเพลิงได้นะครับ
ปีนึงลดได้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ปีที่แล้วนะครับที่เรา มีประมาณการคร่าวๆประมาณสองร้อยสี่สิบล้านต่อปี
โอ้
ด้วยด้วยด้วย นะครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปรับจ้างล้างเครื่องบินเลยครับพี่ลดได้ตั้งสองร้อยสี่สิบล้าน
ด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวผมไปล้างเลย และถึงเวลาแล้วนะครับที่เดี่ยวลุยคุยข่าวจะขอลองล้างเครื่องบินรถตัวเองยังไม่ค่อยล้างเขาจะมาล้างเครื่องบินดูว่ามันจะยากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูครับกับพี่เขาจะสอนผมไปพี่ทำไงครับ วันนี้จะเสร็จไหมเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวลุยข่าวได้ล้างเครื่องบินเจ้า บี เจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ยังไม่เสร็จนะครับผมขอพักก่อนแล้วไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ววันนี้สวัสดีครับ
ไอ้น้องเดี๋ยวลงเดี๋ยวลุยอะไรเครื่องยังไม่เสร็จเลยมาล้างก่อน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่เพิ่งจะได้พักเองโอ้ย
ช่วยล้างก่อนเร็ว เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย
ใส่เสื้อผ้าเหมือนหน่อยเดียวใช้เอาใช้เอาเลยนะ
เฮ้ยไม่สะอาดเลย
โอ้โหไม่พักไม่ผ่อนกันเลย
หน่อย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับครับ ครับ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  ครับครับครับบอกได้ไหมพี่ไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อย
ไปทานไปก่อน